อาตุ๊ยตุ่ย Reaction MV เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียวน้องภูวิน Original Soundtrack เพื่อนายแค่หนึ่งเดียว สวัสดีจ้าอาเองนะคะ พร้อมด้วยเจสซี่และก็ต็อกด้วยนะคะ เพื่อเพลงชื่อ
เพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว
ส่วน
ซีรีส์
ละครชื่อซีรีส์ชื่อ
เพื่อนายแค่หนึ่งเดียว
ไม่ว่าจะเป็นเธอหรือจะเป็นนายก็คือนายแหละหนึ่งเดียว เอ๊ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือหนึ่งเดียวร้องนะ
ใช่
หนึ่งเดียวเป็นคนร้อง
แต่เจสซี่ ฟังไปแล้วเพื่อเธอแค่พันรอบเดียว
<laughs> วันนั้นเราดูซีรีส์กันเนาะ
เออ
แล้วก็แบบโอ้ my god เพลงนี้น้องภูวินร้องเองแอนมีภาษาจีน แล้วคือ เขาร้องได้เป็นนักร้องซาวด์แทร็กอะเขาร้องได้ถ่ายทอดเนื้อหาของความรู้สึกของตัวละครแล้วก็ท้องเรื่อง
ใช่
เข้ามาขมวดอยู่ในเพลง 3 นาทีกว่าๆ แล้วแบบ เก่งมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้ใช้เสียงได้ดีมาก แล้วที่สำคัญก็คือมีเนื้อภาษาจีน ก็แล้วไงล่ะ กูต้องไปหัดร้องจีนเหรอ ก็ทำ แล้วออกมาดูเหมือนแบบ เป็นที่บ้านคือพูดอยู่แล้วหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า แต่ปรากฏเมื่อกี้ไปดูเบื้องหลังข้างหลายเขาบอกว่าน้องๆต้องหัดภาษาจีนด้วย
จริง
หัดอะไรนักหนานะ หัดบู๊ หัดจีน
มวยด้วย
หัดมวย
ยิงปืน
นั่นอะคื
งานหนัก
องานหนักของหมอกปี
โธ่จากใสๆนะ
พอ กลับชาติมาเกิด ก็ต้องแบบว่าทำงานหนักนิดนึง
เออ
โดยเฉพาะน้องปอนด้วย คืออยู่ตามเรือประมง รถป้ายรถเมล์สะพานลอยอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบสู้ชีวิต จากหมอ หมอก
หมอก
เนาะ ซึ่งแบบ นุ่มๆเรื่อยๆไป แต่อันนี้แบบต้องทำอะไรเยอะแยะ เป็นการโตขึ้นมาอย่างท้าทายได้โอกาสที่ดีเนาะ แล้วก็เขาทำได้ดีด้วยเลยอะ เรา
EP หนึ่ง
ทำ EP 1 ไปแล้ว
ไป
Reaction ประทับใจมากๆกับการแสดงของเขาทั้งสองคน คือมันต่างจากที่เราเคยดู แบบบางคนก็มีความระแวง ความกลัว ความโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางคนรายล้อมมากมาย กับอีกคนนึงก็คือมีความแบบ เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อคำมั่นของตัวเอง อาจจะให้ไว้กับพ่อ อาจจะอะไรก็ตาม หรืออาจจะมาเห็นเธอแล้วรู้สึกว่า อยากจะทำในสิ่งที่ดีให้อะไรเงี้ย ก็ เรารับรู้ได้มากๆอะสนุกเนาะ
สนุก และเพลงเพราะมากค่ะ
เพลงนี้แบบ
อันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเชียร์หรือเป็นเมนเลยแต่ ถ้าไม่รู้มาก่อนตอนที่ฟังครั้งแรกอะจะที่ไม่รู้มาก่อนว่าภูวินเออ
ว่าเสียงใครวะ
เพลงเพราะจังอะไรอย่างเงี้ย
เพลงเพราะแล้วพอ
มารู้ตอนเครดิตตอนท้ายอะ
ใช่โอ้โห หางเจสซี่นี่กระดิกอีก <laughs> นั่งดูก็คือว่าว้าย
ฟังไม่หยุด
ภูวินร้องดีใจดีใจ แล้วฉันก็ทำนายเลยว่าพรุ่งนี้ก็คือทั้งกลับไปบ้านมึงก็คือทั้งคืนแล้วเช้ามาก็ทั้งวันอีก
ทั้งวัน นี่ก็แสนวิวก็เป็นของเจสซี่ไปแล้ว
6,000 <laughs> ไม่จริงเหรอ ก็คือเปิดดูเยอะคือ ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะแต่ว่าอาไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดดูจากเจสซี่เพราะอาต้องทำ
อายังไม่ได้ดู ใช่ต้องมาทำ react ด้วยกัน
reaction นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปดูด้วยกันเลยขยับมานี่นะแต่ว่าก่อนจะไปดูได้ไหม
ค่ะ อ่ะได้ได้
นิดนึงว่าจะออกไปไหนมาไหนต่างๆนานาทากันแดดนะคะไม่ลอกไม่วอกไม่ลอยไม่มันแล้วก็ไม่อุดตันด้วยทานอนได้เพียวพลัสชิลคือใครทำอะไรเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะไม่เคยดูแลผิว เปลี่ยนมาใช้เพียวพลัสชิลขอให้ทา1อัน หน้าเปลี่ยนนะคะคือผิวจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าได้รับการป้องกันจากแสงที่ทำลายผิว แต่ถ้าเกิดว่าใครดูแลตัวเองอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นอีก step นึงนะคะลองใช้เพียวพลัสชิลกันแดดแบบอ่อนโยนที่ทานอนได้ Line @pureplus @อาตุ่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยคนนี้แล้วก็แล้วกันนี่หลังใช้เห็นไหมคะ มันจะมีที่ไหนที่ before after ใช้ after เป็นวิดีโอ คือให้เห็นไปเลยทุกมุมไปเลยแล้วกันว่ามันดีขึ้นจริงๆนะคะไลน์ไปถามเพราะว่ามันไม่แพงเลยมันถูกมากมันคุ้มมากอ่ะ เพื่อเธอทุกคนไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวเพราะบางทีซื้อ2แถม1 <laughs> ต่างๆอันนี้ไปดูแซ
จะได้ไม่ต้องแบบอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้า
ถูกเพราะกลัวมันจะขึ้นมาแล้วเป็นฝ้าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ฟ้า <laughs> อยู่ตรงไหนก็ไม่ต้องกลัว
ใช่ เนี่ยแสงพวกเนี้ยอุ้ย เฮ้ยเงาในกระจกฉันชอบตรงที่เขาเป็นเด็กที่เล่นเปียโนอยู่แล้วเนาะ ดูหน้าตาสิ แสงตรงกลาง แล้วดูแสงสีฟ้า
ในวันที่เธอมีเพียงน้ำตา
โหเสียงสักๆนิดนึงนะ
ในวันที่ฟ้าไม่เคยเป็นใจ
โอ้โอ้
ในเวลาที่เราต้องห่างแสนไกล วันที่ไม่มีฉันข้างๆตรงนั้น ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ
เฮ้ย
อะไรที่เราต้องเจ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้อย่ากลัวเลยถ้าฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลย ว่าฉันคนนี้จะอยู่ เพื่อเธอแค่คนเดียว
สีหน้าอย่างนี้เราตายไปเลยกันเนาะ แบบขยับมุมปากนิดนิดนึงอะ แล้วเนื้อเพลงดีมากๆเลย ฉันรู้ว่าเธอกลัว
เมื่อไรที่เธอได้มองฟ้า จะมีฉันมองฟ้าเดียวกันกับเธอ
<laughs>
ยังมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างเธอ แค่เพียงเธอคิดถึงฉันคนนี้ฉันรู้เธอกลัว เธอไม่แน่ใจ อะไรที่เราต้องเจอ รู้ไว้ว่ามี คนที่รักเธอ ตรง นี้อย่ากลัวเลยถ้าฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลย ว่าฉันคนนี้จะอยู่ เพื่อเธอแค่คนเดียว 别害怕，如果上帝把我们分开，
ไม่รู้เรื่องแต่ชอบ
我会跟着你，只要你在那等待。
ดูรอยยิ้มของเขาสิ
不管明天发生什么，记得我还在，会为你活着，只为你一个人。
คือแบบรอยยิ้มที่แบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
เพลงอบอุ่นมาก
เพลงอบอุ่นมาก รอยยิ้มที่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คือเหมือนแบบ ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรนักหนาหรอกนะ แต่จะยิ้มอยู่อย่างเงี้ยอยู่ข้างๆเธอ แล้วก็แบบฉันรู้ว่าเธอกลัว จริงๆแล้วตัวคนร้องเองก็กลัวเหมือนกัน
กลัวใช่
แล้วแบบต่อให้ฟ้ามันจะแบบแยกทำให้เราไม่ได้เจอกันก็ตามอ่ะ แต่เธอดูสิ ถ้าเธอมองดาวที่อยู่บนฟ้านั้นน่ะ ฉันก็อยู่ดูดาวด้วยแต่ว่า คือมันไม่ได้อยู่ด้วยที่เดียวกันไง ก็
แอมแอมอีกแล้วค่ะเพลงนี้
เออเป็นเพลงบวกๆนะแต่ว่าสถานการณ์อะ มันยังอยู่คนละที่อะในความรู้สึกอะเนาะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะอยู่ตรงไหนอะรอฉันอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ฉันจะไปหา
เดี๋ยวฉันจะหาเธอให้เจอเอง ดีๆเนาะ
อืม
แล้วหน้าของเขาอะ เป็นหน้าที่อ่อนละมุนอะเป็น
สายตาอีกอะ
สายตาแล้วก็แบบ การให้กำลังใจอย่างเต็มที่เท่าที่คนคงหนึ่งที่ไม่ได้มีทรัพยากรบูบุ่นบูอะไรมากอะจะให้อยู่ได้แบบ สุดกำลังของแบบ ของกำลังของใจที่ฉันมีฉันจะยกให้เป็นกำลังของใจของเธอ คือชอบเพราะว่าตอนเด็กๆอะ ต้องแยกกันอยู่กับคุณยายใช่ไหม แล้วก็ยายเขาว่าดาวที่มันเรียงสามอันนั้นนะมันเป็นดาวไถ มันจะเรียงอย่างนั้นเสมอบนฟ้านะ แล้วไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหน ก็ตามถ้าลูกมองขึ้นไปบนฟ้า จะเห็นดาวสามดวงเนี่ย แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งที่ดูดาวสามดวงนี้เหมือนกัน ก็ไม่เหงาเลยเราอาจจะไม่ได้ดูหน้ากันนะว่า เราเห็นดาวนี้เราก็จะไม่เหงาแล้ว เอาว่าต้องมีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะแต่อาศัย การดูดาวอะในการให้อีกคนหนึ่งอุ่นใจอะแต่มันก็ไม่ได้จะอุ่นเท่ากันที่มีอยู่ข้างๆหรอกแต่ว่ามันก็ช่วยได้ที่สุดก็คือช่วยได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสียงของภูวินอะ คือแบบ คือใส่พลังงานบวกมา 100% แต่ว่า ความแบบความสากของการสู้ชีวิตอยู่ที่ก็ไม่ได้ง่ายนักอะ
ไม่ได้ราบรื่นนะชีวิต
ไม่ได้ราบรื่นนักมันมีปรากฏอยู่ในเสียงหรือเปล่าเหมือนน้องอาจคิดไปเองหรือว่าแต่ว่าจริงๆนะคือ
ใช่
Phuwin เขาถ่ายทอดแบบนั้น
วันนี้คือการร้องครั้งแรกด้วยเพลงประกอบ
ใช่
ทำได้ดีมากเลยอะ
ทำได้ดีมากมากจนไม่รู้จะบอกว่ามากยังไงอะแอมอีกแล้วเหรอ
อืมอัจฉริยะจริง
มึงมากเกินไปแล้วนะ
ๆคือเขาจะขมวด เนื้อเรื่องทั้งหมดให้เป็นแบบ ด้วย3 นาทีเนี้ยเออเล่าเรื่องทั้งหมด ให้เป็นเรื่องย่อ3 นาทีจากผ่านบทเพลง
เออจริงๆนั่นแหละเอาผ้าก๊อตแต่นี้มือไม่ได้ใช้นะ
อ่า อ่า
<laughs> น่า สุดปังอ่ะ ดีจังเลยเพลง
แล้วภาพสวยมากเลยอ่ะ
ภาพก็สวยมากใช่แล้วเป็นแบบปอนมาอยู่ข้างๆอ่ะแล้วก็ยิ้มอ่ะ คือห้ามมาอันนี้ไลฟ์ใส่ฉันตอนจบนะ
นะ
ฉันพูดเลยฉันรับไม่ได้นะ
ไม่ก็จะตามไป หาคุณโจ้เหรอครับบ้านคุณโจ้อีกแล้วเหรอ
ต้องรู้นะว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ หน้ายังเป็นความฉงนอยู่นะว่า จะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่านะหน้าใน MV ก็ไม่ได้จะแบบว่า
อืม
ร่าเริงสุดขีดเท่าให้กูสบายใจได้นะแล้วเนื้อเพลงก็อย่างเงี้ย
แต่เพลงประกอบเนี่ยช่วยส่งเสริมละครส่งเสริมซีรีส์ได้มากเลยอ่ะ
ก็
หลายเรื่องที่ซี่แบบ ชอบเรื่องนี้มากๆเพราะว่าเพลง
อือหือ
ก็จะวนไปดูอีกครั้ง
เพลงบวกแล้วก็มีกำลังใจ แต่ว่า
แต่ว่าเหมือนจะมีเพลงของปอนด้วยนะครับจะมาแบบกลางๆเรื่องเออ
ไอ้ปอนก็ร้องเพลงเหรอ
ใช่ไม่เคยฟังเหมือนกัน
ไม่ได้เคยเห็นแต่เต้นใช่ปะ
อืม
แต่ Phuwin เนี่ยเขาก็จะเล่นเปียโนให้แควนๆดูอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เก่งที่สำคัญตากล้องบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยต้องเดินตัวหอมมาแน่เลย เป็นลูกคุณหนู
คือเห็นแต่ภาพคือกูเห็นมึงแค่นั้นแต่ได้กลิ่น
รู้เลยว่าต้องตัวหอม
อ๋อไม่ใช่ว่าจมูกดีนะแต่ว่าทรงเนี้ย
เออ ดูลุกเออ
เสื้อผ้าต้องซักอบ
ใช่
ด้วย น้ำปรุงอย่างดี
ใช่
สบู่แชมพูจะต้องคัดมาแล้วมาจาก
แชมพูกลิ่นสบู่มันจะกลิ่น พรีเมียมเออ
พรีเมียมเกรดกลิ่นต้องติดตัว
อะไร เออ
หอมผู้ดีผู้ดี
เอออะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเนาะช่างภาพพูดเหรอ
เออ <laughs>
สุดปะ
ซึ่งคิดเหมือนเจสซี่เลยเจสซี่
ซึ่งจริง ซึ่งจริง
เวลา เวลาเห็นใครบอกว่าเนี่ยคนนี้แบบลุกแบบ
สะอาดสะอ้านจัดจัด
เออตัวต้องหอมแน่นอน
หน้าตาดูเป็นลูกคนรวยอะเนาะไอ้พวกลูกคนรวยมันไม่ได้ใส่น้ำหอมนะแต่
<laughs> ใช่
แบบหอมออกมาจากเสื้อ
หอมเสื้อนักเรียนมันเองจริง
หรือกินอาหาร
นั่งรถลงมาอย่างเงี้ยกลิ่นในรถเขา
ใช่เขาไม่ไปเจอควันพิษหรือแบบ หมอกแบบ ควันอาหารริมทางอะไรเงี้ยไม่มี
ก็เลยหอมจัด
หอม หอมตั้งแต่อยู่ในบ้านเข้ารถตู้ของตระกูลแล้วก็มาส่งถึงโรงเรียนจะหอม
ฟุ้ง เออจริง
ไม่เหมือนลูกแม่ค้าก็จะแบบผ่าน หมูปิ้งบ้างผ่าน
กลิ่นเจียวไข่อ่ะ
รถเมล์อะไร
กลิ่นไข่เจียวอ่ะโคตรติดผมอย่างดีเลย
<laughs>
กูนี่เจียวไข่กินเอง <laughs> แล้วก็คือ เฮ้ยมึงไปเจียวไข่มาใช่ปะเนี่ยเฮ้ยรู้ได้ไงกินไข่เจียว number one นะ จำได้ว่าตอนเด็กๆเป็นกลิ่นไข่เจียวว่า เจียวเองอยากเจอตัวจริงของทั้งสองคนมากๆเนาะก็แม้ไม่ได้เจอตัวจริงแต่ว่านี่เป็นเรื่องที่สองแล้วที่เราตามแล้วเราก็รักมากๆ
อยาก ใช่ ต้องขอเจอให้ได้
นะคะ อ่ะวันนี้ใครที่ทึ่งยังไงกับทั้งบทบาทการแสดงของปอนด์ภูวินเนาะ แล้วก็ทั้งการถ่ายทอดเพลงนี้ของน้องภูวินด้วยนะคะรวมถึงเนื้อเพลงหรือแบบคือ arrange ของเขาอะมันค่อยๆไปแล้วมันก็รุกรุกรุกบุกบุกในภายหลัง
ใช่เขาให้ตายอืม ดีอ่ะ
มันค่อนข้างจะเป็นเพลงปลุกใจได้นะในยามที่เราจะไม่ได้เจอกันน่ะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นความหวัง
อืม
มันเป็นความหวัง ดีมากเลยชอบ ต้องดูแหละเพราะว่าช่องเรานะคะทั้งมี Reaction video แล้วก็มี Live Recap ด้วย ทุกๆวันศุกร์นะคะเท่าที่เราจะทำได้
วันอังคารค่ะ
อังคารค่ะ
เอาใหม่
<laughs> เรื่องนี้วันอังคารเอาไหม
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันศุกร์คือแฟนผมป่ะ
แฟนผมค่ะ
อ้าวจริงด้วย ก็ไม่ต้องเอาใหม่หรอก <laughs> ก็วันอังคารนั่นแหละ วันศุกร์เข้ามาก็จะได้เจอจ้า แต่ว่าจะเป็นเจมีไนน์โฟร์ทนะจ๊ะแต่ว่าเรื่องนี้เราก็ทำ
เออ ค่ะ
ค่ะ โอเค งั้นเราเห็นแล้วนะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย ดีค่ะ